เห็นตัวอย่างกันแล้วเตรียมดินสอแล้วมาฝึกวาดกันเลย รูปนี้คุณครูภรเริ่มวาดจากจมูกก่อนเลยนะ ข้างขวาจุดห่างหน่อย ส่วนข้างซ้ายเป็นขีดใกล้ๆจมูก ลากแนวนอนแล้วเฉียงขึ้นเล็กน้อยเป็นฐานตานะ ข้างบนมีมุมแหลมๆตรงหัวตาแล้วค่อยๆโค้งลง หางตาก็แหลมๆเหมือนกัน ใส่เส้นโค้งซ้ายและขวาเป็นดวงตาข้างใน ตรงกลางวาดวงกลมแล้วใส่วงกลมไฮไลท์เล็กๆไว้ ตาอีกข้างเริ่มจากขีดที่เราขีดไว้นะ ตาข้างนี้ความยาวจะสั้นกว่าตาข้างขวา มีหางตาแหลมๆเหมือนกัน แต่ตรงหัวตาไม่แหลมนะคะ รูม่านตาเป็นวงรีอยู่ใกล้กับหางตา ขีดเส้นใต้จมูกแล้วกำหนดจุดไว้ใต้ตา1จุดแล้วโค้งมุมปากอีก1จุด ลากแต่งๆเส้นปากตามจุดที่กำหนดไว้ วาดเป็นเขี้ยวงอๆยาวลงมาอยู่ใต้ลูกตา กำหนดจุดเส้นปากไว้2จุดแล้ววาดปากอีกข้างหนึ่ง การกำหนดจุดไว้ก่อนถือเป็นเคล็ดลับในการวาดให้เหมือนเลยนะคะ ข้างนี้มีเขี้ยวยาวๆโค้งๆไปทางซ้าย เสร็จแล้ววาดฟันแหลมๆทีละซี่ เริ่มจากตรงกลางกันก่อน ค่อยๆสังเกตดูนะคะ แต่ละซี่มีความยาวไม่เท่ากัน ในการฝึกวาดภาพนักเรียนควรร่างเบาๆ ครูภรต้องร่างเข้มๆ เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆ ปกติแล้วร่างเบาๆ แล้วค่อยตัดเส้นเข้มๆทีหลังงานจะสะอาดกว่า กำหนดจุด 1 และ 2 เพื่อวาดเป็นปากด้านล่างนะ ค่อยๆวาดปรับความโค้งให้ได้รูปปาก แล้วลากไปเชื่อมกับมุมปากที่หยุดไว้ มีเขี้ยวบังอยู่นะ วาดฟันล่างแหลมๆต่อทีละซี่ ยาวๆสั้นๆดูตามแบบของครูเลย ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดังมากๆ ทั้งตลก น่ารัก แล้วก็ซุ่มซ่าม และมีสีสันลวดลายที่สวยงาม ใครรู้ว่าตัวละครตัวนี้เป็นสัตว์อะไร หรือว่าชื่ออะไร พิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูภรหน่อยนะ กำหนดจุดแล้ววาดคาง เสร็จแล้วกำหนดจุดใกล้ๆมุมปาก อีกจุดอยู่ตรงคาง แล้วค่อยๆวาดรูปหน้าโค้งมาที่คางนะ จุดใกล้ๆกับตา กะหน้าผากแล้วโค้งเส้นลงมาที่ตา แล้วโค้งออกไปอีกทีเป็นแก้ม วัดระยะจากจมูกถึงคางแล้วยกขึ้นไปเท่าๆกัน ขีดเส้นไว้เป็นด้านบนของศีรษะ วาดเส้นเชื่อมต่อกันแล้วมากำหนดจุดอีกข้าง กะระยะห่างจากปาก วาดปากให้เสร็จก่อน แล้ววาดรูปหน้าโค้งลงมารับกับปาก เชื่อมมาที่คางนะ ลากเส้นเฉียงเชื่อมจากศีรษะมาที่แก้ม รูปหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาใส่ลวดลายที่หน้ากัน โค้งเป็นเส้นเปลือกตาด้านบน เส้นนี้เบาๆเลยนะคะ วาดคิ้วนูนๆด้านซ้ายเกาะกับเปลือกตา เกาะแค่ครึ่งเดียวนะ ครึ่งซ้าย โค้งอีกเส้นด้านบนเป็นลาย อีกข้างนึงคิ้วจะยาวๆหน่อยกำหนดจุดกันไว้ก่อนนะ มีหัวตาแล้วก็หางตาที่เลย เส้นโค้งของเปลือกตาไปหน่อย กำหนดความหนาของคิ้ว แล้วค่อยๆไล่ให้ปลายของคิ้วเป็นเส้นแหลมทั้งหัวคิ้วและหางคิ้วนะ ตรงนี้ต้องสังเกตคิ้วทั้งสองข้างให้สูงเท่าๆกันนะ วาดลายเสือโค้งๆแหลมๆตามคุณครูภรได้เลย มีลายข้างละ3เส้นนะคะ ใต้คางวาดลงมา2เส้นโค้งเข้าหากันนิดๆ เส้นเชื่อมวาดเบาๆนะ ค่อยๆวาดนิ้วลงมา 1 2 3 3 เส้นนะคะ แล้วค่อยๆโค้งเป็นนิ้ว จะได้ทั้งหมด4นิ้ว วาดเล็บสั้นๆเป็นสามเหลี่ยม มาวาดขาหน้าอีกข้างกัน ลงมาจากคางเหมือนกัน ข้างนี้จะมีข้อศอกด้วย น้องกำลังเกาะอยู่ที่ขอบตึกด้านบน กำหนดจุด2จุดแล้วใช้ไม้บรรทัด ลากเส้นตรงเป็นขอบระเบียงตึกกัน มีเส้นตรงกลางด้วยนะ แบ่งนิ้วเป็น3เส้นจะได้ทั้งหมด4นิ้ว แต่งปลายนิ้วให้เป็นเส้นโค้งๆหน่อย ดูนุ่มนิ่มมากเลย วาดสามเหลี่ยมเล็กๆ เป็นเล็บแบบสั้นๆ ใครที่ฝึกวาดกับครูมาถึงตรงนี้แล้ว เก่งมากๆเลย ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะ มีวาดหูอีกนิดหน่อยแล้วก็ใส่ลวดลายอีกนิด แต่ภาพนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เรายังไม่ได้วาดตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่เกาะอยู่บนหัวน้อง มาดูเทคนิคในการวาดกันต่อเลย ดูแล้วน้องเป็นนกชนิดหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ เพราะว่าเป็นนกที่มีตาข้างละ3ตา เท่ากับว่ามีตั้ง6ตาแน่ คุณครูใช้เทคนิคในการร่างแบบเบาๆ แล้วกะขนาดจากเสือที่เสร็จแล้ว เพื่อให้เข้าใจง่ายคุณครูขอเรียกน้องว่าเป็นเสือละกัน วาดมุมปากเป็นสามเหลี่ยม แล้วลากเส้นกลางยื่นออกไปยาวๆ งอปลายลงเล็กน้อย ปากบนยาวลงมาจนถึงปลาย ส่วนปากล่างสั้นกว่าเล็กน้อย วาดตาเป็นครึ่งวงกลม3ดวง เอียงไปทางซ้ายนิดๆ แล้ววาดตาดำด้วย ถ้าอยากวาดหมวกให้ตรงๆ ต้องดูตรงนี้เลยนะ วาดเส้นตรงขึ้นไปจากหัวของนก แบบหุบเข้าเล็กน้อย โค้งปิดด้านบนจะคล้ายๆทรงกระบอกก่อน แล้วค่อยวาดเส้นโค้งเป็นปีกหมวกยื่นออกมา ทำวิธีนี้หมวกจะตรงแบบง่ายๆ ตกแต่งลวดลายตามคุณครูภรได้เลย สำหรับนักเรียนที่ชอบวาดรูปแล้วอยากเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น2 มีสอนหลายวิชาเลยทั้งวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน งานออกแบบ งาน DIY รวมถึงสอนการใช้เทคนิคสีต่างๆด้วย สอนแบบกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 4-6 คน คุณครูภรสอนเองทุกรอบ มีเรียนทั้งแบบเป็นคอร์สแล้วก็แบบเป็นครั้ง ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรอบเรียนและราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะ รูปนี้สอนวาดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาระบายสีไม้กันต่อ รูปนี้คุณครูภรใช้สีไม้ยี่ห้อคอลีนแบบ 12 สี เผื่อนักเรียนบางคนมีสีไม่เยอะ ก็ระบายผสมสีแบบคุณครูภรได้เลยนะ ส่วนใครที่มีสีเยอะๆและสีตรงก็ใช้สีตามนั้นได้เลย หรืออยากจะลองผสมสีแบบครูภรก็ได้นะ คุณครูเริ่มจากระบายสีเหลืองก่อน เสร็จแล้วก็เอาสีส้มมาระบายขอบนอก ส่วนที่สีชนกันคุณครูจะใช้การไล่สีนะ คุณครูจะเอาสีส้มทับบนสีเหลืองแบบเบาๆ แล้วไล่เกลี่ยให้เข้ากัน เสร็จแล้วรอบนอกค่อยใช้สีส้มกดระบายแบบเข้มขึ้น นักเรียนคนไหนระบายไล่สีเป็นอยู่แล้วก็ระบายตามขั้นตอนของตัวเองได้เลยนะ คุณครูพูดเผื่อไว้สำหรับนักเรียนที่ยังไล่สีไม่เป็น ระบายรอบนอกด้วยสีแดงอีกเฉดหนึ่ง วางสีแดงแบบเข้มก่อนแล้วค่อยๆระบายสีแดงอ่อนๆทับบนสีส้ม สีแท่งหนึ่งเราสามารถระบายกดให้เข้มหรือระบายแบบเบาๆให้อ่อนลงได้นะคะ เราจะได้สีเพิ่มขึ้นแบบไม่ต้องมีสีเยอะเลย ตรงจมูกเราใช้สีแดงแท่งเดิมระบายแบบเบาๆ ตรงหูก็เหมือนกันแต่มีผสมสีชมพูเล็กน้อย ปากเป็นสีแดงเข้ม เดี๋ยวคุณครูใช้สีแดงระบายให้ทั่วก่อนนะ ระบายสีแดงแบบเบาๆ ไม่ต้องกดเข้มมาก แล้วอย่าลืม เหลือฟันทุกๆซี่ให้เป็นสีขาวไว้นะ เราไม่ต้องระบาย นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสีแดงแท่งเดิม เราระบายเป็นกี่เฉดแล้ว มีทั้งเข้มๆ ตรงขอบตา เบาๆ อ่อนๆ ตรงจมูกและหู และสีกลางๆ ในปาก เห็นไหมคะ น้ำหนักมือที่เรากดระบายสีทำให้เราได้เฉดสีเพิ่มมากขึ้น มาต่อกันที่สีฟ้า คุณครูเอาสีฟ้าระบายแบบเบาๆเลยนะคะ รอบๆเปลือกตาก่อน เดี๋ยวคุณครูจะใช้สีฟ้าระบายส่วนที่เป็นน้ำหนักเดียวกันทั้งภาพไปก่อนเลยนะ ก็มีเปลือกตาอีกข้าง แล้วก็ตรงแขน เอ๊ะ เรียกว่าขาหน้าดีกว่า สองข้างเลยนะ ระบายแบบอ่อนๆไปก่อนเลย ตรงอ่อนๆเนี่ยจะเป็นส่วนที่โดนแสงนะ แล้วก็ขีดเบาๆรอบๆนิ้วทั้งสองข้างเลย ทีนี้คุณครูก็ใช้สีฟ้าแท่งเดิมกดให้เข้มขึ้น ตรงขอบเนี่ยจะเข้มๆหน่อยแล้วค่อยๆไล่เข้าหาตรงกลางที่เป็นสีอ่อน ค่อยๆเกลี่ยสีให้เข้ากันแบบไม่มีรอยต่อนะ ตรงหน้าผากกดระบายสีให้เป็นสีฟ้าเข้ม เหลือตรงส่วนบนของจมูกให้เป็นสีฟ้าอ่อนเบาๆ ดูคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมก็คือสันจมูกนั่นเองจะได้ดูโด่งๆขึ้น ส่วนที่เป็นสีฟ้าเข้มสุด คุณครูจะเปลี่ยนมาใช้สีน้ำเงินกับสีม่วง มาระบายผสมแบบไล่สีให้เกิดสีเข้มกันนะ บางส่วนคุณครูก็ใช้สีน้ำเงิน บางส่วนคุณครูก็ใช้สีม่วง เดี๋ยวค่อยๆดูตามคุณครูไปนะ ตอนนี้ระบายสีฟ้าแบบกดเข้มไปให้ทั่วก่อน ส่วนลายเสือเราสามารถระบายทับหรือเว้นไว้ก็ได้นะ แต่ตรงฟันเราต้องเว้นไว้เป็นสีขาวเลย เดี๋ยวนักเรียนค่อยๆระบายสีฟ้ากดแบบเข้มๆไปให้ทั่วทั้งใบหน้า ในส่วนที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะตัดต่อให้เร็วๆหน่อย ตรงขาก็เหมือนเดิมนะ ค่อยๆระบายจากขอบเข้มๆแล้วไล่เข้ามาตรงกลางอ่อนๆ ปลายนิ้วเหลือเป็นสีขาวไว้ด้วย เดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มความเข้มโดยใช้สีม่วงเข้มกับสีน้ำเงินนะคะ ไล่ผสมกับสีฟ้าเข้มให้สีเข้มขึ้นตามขอบ อย่างรอบๆใบหน้าคุณครูใช้สีม่วงเข้มนะ นักเรียนคนไหนที่ฝึกวาดตามแล้วรู้สึกว่าเร็วไปวาดไม่ทัน ก็สามารถตั้งค่าความเร็วในการเล่นให้ช้าลงได้นะคะ ถ้าดูทาง YouTube ให้กดตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาด้านบนนะ ถ้าดูทาง TikTok ช่วงนี้มันจะไม่มีจุด3จุดแล้ว ให้กดค้างที่วิดีโอไว้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีเมนูต่างๆเด้งขึ้นมาก็ปรับตั้งค่าที่ความเร็วในการเล่นนะ ตอนนี้คุณครูเอาสีม่วงผสมกับสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาใช้สีดำกัน ทีนี้ก็ถึงเวลากดเข้มๆแล้วนะ มีตรงจุด3จุด แล้วก็ลวดลายต่างๆ ที่คล้ายๆลายเสือ กดให้เข้มดำสนิทเลย เอาสีดำตัดขอบตาทั้งหมด แล้วก็ตรงหัวตาหางตา จะใช้สีดำระบายแบบหนาๆหน่อย การตัดเส้นขอบด้วยสีดำภาพจะดูคมชัดและสวยงาม แต่ก็ต้องระวัง ดูให้ดีอย่าให้ตัดเส้นผิด เพราะว่าสีดำแก้ยากมากๆ ลูกตาด้านในระบายสีดำเว้นแสงสีขาวไว้ด้วยนะ แล้วอีกอย่างอย่าตัดสีดำก่อน เพราะว่าจะทำให้ภาพสกปรกเลอะเทอะ ให้ระบายสีอื่นๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ แล้วตัดเส้นทีหลังเลย สีดำก็จะคมชัดสวยสดงดงาม เดี๋ยวต่อจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูการระบายสีที่เป็นตัวอย่างของครูแบบยาวๆไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปคุณครูจะกลับมาพูดคุยสรุปกันอีกครั้ง
거 질 그려 봐. Haters 네가 날 넘볼 수 있을까? 이제 나서야 할 시간 다가와도 돼. 이 구역의 왕이 나야. 앞에 설 필요 없어. 뒤로 빠지는 게 낫겠지. 내가 너를 흔들 때 얼떨떨하게 만들면 끝이야. 넌 여기가 거칠다고 떠들지만 말뿐인 사람. 네가 만났지 저 빼고 무는 건 아니잖아. 헛세 부리지 말고 지금 보여줘. 네가 날 넘볼 수 없지. 여기 내가 지배해. 한번 끝을 보고 싶어. 내가 나 자존심 자존심 얼떨떨하게 만들면 끝이야. 넌 여기가 거칠다고 떠들지 마. 말뿐인 사랑. 네가 밤낮이 줬대도 무는 건 아니잖아. 허세 부리지 말고 지금 보여줘. 네가 날 넘을 수 없지. 여긴 내가 지배해. 한번 끝을 보고 싶어. 내려놔 자존심. 만들면 끝이야. 난 여기가 거칠다고 떠들지 마. 말뿐인 사랑.
ฟังเพลงกันเพลินเลย ตอนนี้คุณครูระบายสีใกล้เสร็จแล้วนะ นักเรียนที่ฝึกวาดตามคลิป มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูภรได้นะ หรือถ้าวาดออกมาแล้วสวย ส่งรูปที่วาดมาให้คุณครูดูในคอมเมนต์ได้นะ คลิปนี้เราผสมสีเยอะหน่อย เพราะว่าเราใช้สีแค่ 12 สีเท่านั้น แต่ก็สามารถใช้เทคนิคการผสมสี ระบายสีให้ออกมาตรงกับสีที่เราต้องการได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะ คุณครูอยากรู้จังว่ายังมีใครดูอยู่ถึงตอนนี้บ้าง ใครที่ยังดูอยู่พิมพ์คอมเมนต์เลข 12 ส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย